โยสวัสด <c oughs> ีครับวันนี้จะถ่ายคลิป็อาพลสตอยากใส่อใส่เนโอเคต่อบอ บอสบอสบอสอะไรเปล่าพี่ลิงเฉยเออเราจะมาลองเล่นกับเดรร็อกกันบอกไหมนะแต่งเดรรลอมอนห้ได้ เป็นไม้ป้องต่อปปอืออีเชื่อเหมืนผมไม่จอซีหน้านะครับการลำบกเลยเออมาดูถ้าใครดูไม่จบเขาั้นตายโดนอาฆาตแน่ เซมัสเซมัสไม่มีเซมัสเลเดอรักอัลติเมตวอร์ดิเออร์และก็ฮัมเบิร์ตจับใส่าเลย Wonder how he just paying. slammed him. Down on him. <laughs> he just slammed him down hard. Now, that's the suplex. Rock standing 65 inches tall, weighing in at 20, pounds. And the the, youth at the of Miami. He has made his way to the top of WWE. <coughs> you know what's coming? all that's holy, stop this match now! What more do you need to see? Stop the match! Boom. Nothing fancy about this match. No special. Or <coughs> or <coughs> or just two superstars being the one <coughs> ตัวเอฟยัง oh. ยังทำไม่ได้แล้วได้แล้ว,ลว right, <simple. S 1> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดโอ้ยอย่าเพิ่งกดไม่ฟังเลย Now, you park, you คนเล่นไม่เป็นอย่างเนี้ยตัวเด,ดล็อกเป็นปีศาจเกิง ลองดูดิว่าเด๋อวล็อกแค่ท่าอะไรอะไรวะฝ่ายล็อกวัดท่อมะจัสซีหน้ากักแลนดี้เอาโคัดกากปิดเกมเลย ตาบี่ไม่ใช่เหรอโค้ชเตองนี่ไม่ยอมเล่นบอลใครไม่รู้เอเซนมันเอาอะไรมาไม่รู้คอยรับเปิดตัวก็ที่อนั่นน่ะเปิดตัวแล้วมันมีเสียงเพลงแล้วไม่มีวินเอ็ดเฮม อย่างเวอร์โคตรเปิดอ,อย่าเพิ่งใช้ถ้าไม่ตายแค่นี้พี่จะจับมันตอนนอนน,ออน,นั่นเอาตรงนี้เยอะปุ๊บช็อตช็อตเนื้อภาพมัน Wait. What's he going to do now? He's going up. This is cool. This is cool. Yeah, long him. Don't know how they survived this okay. <laughs> these spinning neck records, folks. Wow, he's not giving his opponent a chance to right there. เดีอบกระโปงไปไม่อยากให้ใครทายนั่นแหลนั่นแหละยูแคซีมีอย่างนั้นน่ะมันเสียเวลาเออมันเสียเวลามันเอาละเอาละมึงจับเนาะ ก็ปอยากพึ่กาเพื่เกยท่าเดี๋ยวล็อกประเทศไทยอ่ะอ๋ออยากพึ่งให้ทำก่อนทำลงขึ้นแล้วอย่าพุ่งกดอย่าพุ่งกดเอาเลยมาก็อบอกแอร์พิสูจน์แอรจัดมินพุ่จะตะโกนทำไมปั๊มเคีว ครับก็จบรายการแค่นี้แล้วครับบาย